สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื่อนี้เป็นมืวันที่16ตุลาปี่สองพัาตอนนี้ก็เวลาประมาณ10บปองนะพี่น้องเอา้าท่านผู้ชมเชิงมื่อนนี้พอน้องน้ำหวานมาติดตามมุงสภาพเขาหนาหลังจากน้ำลดนะพี่น้อง อันนี้ก็คือสภาพเนาะทงไฮทงหนาหลังจากที่ว่านำรถแล้วก็ชิลลอแต่นี่แหละพี่น้องสภาพหรือว่ากินต่อฝังหรือว่ากินต่อเผื่งที่ไม่เ่าคุ้งทั่วทงหนา อันนี้ก็คือบ้านผลข้อเดอ้ออยู่ที่บ้านผลข้อคือเก้าที่เก้าเวลาเดิมปาพไปน้องป้าจะเบ่งเขา้าเบ่งป่าเนาะว่าเป็นจะไไ้ตอนนี้อันนี้ก็คือเข้าที่ว่าตอนน้ำทมเนาอ,อย่างเขียวอยู่โอ้เข้าพอดีอย่างดีเดอ้อ ถือว่า,ายัางดีสภาพยังดีบม่ได้เสียหายังไปพี่น้องกัเบิ้งเข้าค่อยว่ามันจะเป็นจังไดตอนนี้ก็ไล่บอลไล่ที่เดี๋ยวก็ได้เห็นเนาะได้เห็น เม็ดเขามัเข้าเลยเนาะตอนนี้ก็รขึ้นพาขึ้นพ้นพี่นอ้องเลยตอนนี้ขึ้นพาขึ้นพ้นเพราะว่าเมื่อนี้เป็นมือน่าจะเป็นมือสุดท้ายของพายุเนาะ นี่ก็คือเขาที่ว่ามาเกี่ยวตอนคลิปก่อนอนที่ว่าเกี่ยวอแต่ขอหว่วงมันกน็สิประมาณนี้พี่น้องเลยประมาณเท่านี้แหละเท่านี้โอ้บึงมาเข้านี่เป็นยังไงเนาะ ว่ามันสีเปลี่ยนเนาะเทวาน้ำตอนนี้ก็เริ่ม,เร,มเริ่มวิ่ดแล้วเบื่งสำรวจมามาเข้ากับพี่น้องมาเป็นจังไงโอ้เบือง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  โอเคโอเคพี่น้องเข้านี่เือว่ายัางใช่กันได้เนาะเธอว่าบริสียหายตอนนี้ระดับน้ำแต่เธอว่าอยู่ในขอบเขตนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบเขตนี้แหละขอบเขตนี้พี่ว่าหน่าให้นี่ ไห้ชิพาพี่น้องรอเบิ่งหอมๆเนาะบึงเข้าพี่น้องกระทว่าน้ำมาลงกุตาเสดายบอกเขาน้ำอันนี้แ่ห่วงอันนี้แ่นั่นเนาะข้าไปเข้าสูงอันนี้ก็คือบอลที่ว่า con thăm tầm, thơm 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 chút, thơm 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 chút anh ấy th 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 ีใจที่น้ำลงนิดเดียวมัเข้ากัเาาบเธอบอดี้เสียหายแต่ว,ว่ามันกะสิล้มเนาะเพราะว่ามันแช่น้ำหลายมืออันนี้ถือว่าต้นเขาน้าในเริ่มร่มเริ่มก้อยลงแล้วถือว่ามันเข้ามันหงำตอนนี้มันเข้างามเนาะว่าจะพี่น้อง น้ำนี่บว้า,วาวเลยพี่น้องเล่นกัดนี่เป็นปลาก็ไลยพี่น้องไยปลามี่ก็แบบน,นี่พี่น้องที่ว่าเขานี่หยังนี่ตอนนี้เป็นนี่เนาะเช็คไ,ไ,ไปหันไปหันมาให้ตัวนี้ ที่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ร้ายเป็นไรเนาะแต่ว่าถ้ามากเกลี่ยแล้วก็จะได้อยู่อย่างน้อยกับประมาณเกือเป็นเก้าวสอบสิบสอบอะลรพี่น้องเลยอันตัวนั้นเนาะที่ว่าพ้นเห็นนั้นอยู่ฮะก,ก็คือหน,าขอ,อน,หนาของเอ้ยเนาะหนาของเอเล่เนาะ มาเป็นอาหยวแล้วเว้าเข้านี่กันยังพุทันิชุกนะพี่น้องเัวาชุกแดบ่อแดนะ อันนี้ตัวสุกแด่เนาะตัวบ่สุกแด่เนาะเห็นบ่พี่น้องตัวน้ํากะอีกินเหม็นแล้วพอน้ําขึ้นมาทมเนาะเพิ่นังหลายมื้อเพิ่นก็เริ่มเน่าเพิ่นเข้าเริ่มเน่าเริ่มกินเหม็นอันนี้ข้างา น,น้นลมันนั้นคือบ้านผนข้อเด้อน้ำวิทย์เลยเด้อบ้านผนข้อเด้อพี่น้องเด้อจอาน้ำได้ลงวิทย์แล้วแต่ว่านาผู้ที่ว่าบาทันได้ท่วมเนาะก็ที่ว่าตอนนี้จะ พี่น้องประชาชนก็มีแห่งคิดแห่งใจลเะเรื่อมันทมบดบดแต่ว่าเข้ากับเสื้อบริเษัทไฮไลท์คือมันจะมืม่อแหละพี่น้องเลยมันนี้้โโอ่ เทว่าเขาตัวเคียวๆอยู่ต่อหน้าเนี่ยก็เทว่าได้พุ่นเลยหลาบัานเนี่ยานนี่แห้งติก๊กบิงแล้วบัดน,นีแห้งตึงเลยข้อเข้าเม่อมนจะก้อบเงี้ยงใหไงอันสดดี อบบานค่อยไปจอดรถเต็นค่อยไว้อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะอาจสิประมาณตอนหรถเก๋ก็ วูวขณะกระหัดป้อมยังไงอันน,น,นี้กะือว่าคุณพาคุณนเคนไม่ใช้เพินิจโต๊กอีกละมันนี่ก็ได้นี่แเลยพี่น้องอหลังจากที่ว่าน้ำหลงแล้วก็สภาพเนาะ เส้นทางในวัสภาพทางตามบ้านก็สีเปื่อนจย่างเี่ลอะพีเน้องจะเปื้อนจังที่ท่านผู้ชม เอาพี่น้องสันผู้สมสำหรับคลิปนี้พอน้องน้ำหวานสิขอลาก่อนเอาไว้คลิปหน้าพ่อกันไม่อย่าลืมกดไลค์กดแสกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยทำคลิปต่อไปสบายดีสวัสดีสันผู้สม